อ๋อ หยุดกินไม่ได้ช่วงนี้นะคะอยู่บ้านกินทั้งวันนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมขนมชากาแฟหยุดกินไม่ได้เลยนะคะถามว่ากินแล้วเกิดปัญหาไหมมีแน่นอนคุณฟันมันจะผุเอานะคะแต่ว่าแผลเนี่ยไม่กลัวเลยเพราะว่าแผลมีตัวนี้เดี๋ยวจะพามาให้ดูว่าคืออะไร นะตามมา เนี่ย บอกแล้วว่าช่วงนี้มันหยุดกินไม่ได้แต่ กินเยอะขนาดนี้ปัญหาเรื่องฟันไม่ต้องกลัวเพราะแขมีนี่เลย Wonder Smile นะฮะยาสีฟันนะฮะสูตรผสมสมุนไพร
มีสมุนไพรนะฮะสิบสองชนิด
คนถามว่าเอ๊ะ ยาสีฟันนี้มันดียังไงมันช่วยได้คุณหาในช่วงที่เรา wear mask อะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยมันช่วยให้เราตื่นเช้ามาแล้วหมดปัญหาเกี่ยวกับน้ำลายบูดนะฮะแล้วมันยังช่วยให้นะในสุขภาพเหงือกฟันเนี่ยแข็งแรงนะฮะแล้วก็ฟันเนี่ยขาวสะอาดขึ้นนะฮะวิธีใช้ง่ายมากคุณคนอาจจะถามว่าเอ๊ะใช้เยอะหรือเปล่าไม่เยอะเลยคุณคะวิธีใช้ใช้แค่นี้เอง เนี่ย บีบไปเท่าเม็ดข้าวโพดเท่านั้นไม่ต้องใช้เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฟองเนี่ยมันจะแตกกระจายไปทั่วปากนะฮะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยแปรงฟันได้สะอาดอย่างลึกล้ำนะฮะนี่ สะอาดลมหายใจหอมสดชื่นนะคะคุณขา
ใครนะที่อยากฟันขาวสะอาดนะแล้วมีลมหายใจที่หอมสดชื่นนะฮะแนะนำรีบซื้อตอนนี้เลยฮะเขาเพิ่มปริมาณนะฮะจาก ห้าสิบ เป็น แปดสิบ คุณแล้วโปรโมชั่นดีมากนะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไปซื้อกันนะจ๊ะสุขภาพฟันดีอย่างนี้เชิดกินต่อสิคะ